ครับครับครับ ถ่ายละครอยู่ โอเค เอโคโอเค
เอายัง
พอเลี้ยงอภิสิทธิ์ อย่าคิดสู้เจ้าหน้าที่ มอบตัวซะโดยดี
ตอนนี้เจ้าที่เราไม่หมดแล้ว ก่อนที่ตำรวจจะใช้กำลัง ให้วางอาวุธปืนและเดินออกมามอบตัว
จะขอทางรถปืนยาวสักกระบอกแบบนี้ไหม
น่าจะเบิกมาเยอะแยะเมื่อกี้ปืนยาว
คุณผู้ชม คุณรู้หรือไม่ว่า คุณมีสิทธิ์อยู่ 5 ข้อที่สามารถที่จะกระทำได้ เมื่อคุณถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุม
หยุด
สิทธิของคนถูกจับ
รู้ไหม
โอ้เรื่องสิทธิไม่รู้เลยนะอันนี้ นี่ยากหน่อย
เอาจริงๆก็แทบจะไม่รู้เลยนะ ว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้าง
ก็คงมีสิทธิ์แค่ขอว่า ปล่อยผมเถอะครับหรือผมทำอะไรผิด หรือจะเอาผมเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะมีแค่นี้
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดประมาณนี้เพราะคำพูดของคุณจะใช้ในศาลอะไรสักอย่างหนึ่งฮะคนไทยไม่มีฮะ ไม่มีเลย ถามไม่ตอบถูกตบอีกสิทธิไม่มีเลย
จริงๆนะเขาไม่เคยบอกว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือคุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือบุคคลที่คุณไว้วางใจก่อนที่จะให้ปากคำอะไรนะ ผมคิดว่าผมไม่เคยได้ยินประโยคนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้สิทธิ์อะไรกับ คนในเครื่องแบบอย่างนี้ได้มั่งไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ไม่รู้อะไรเลย
ที่เรารู้ก็คือเหมือนถ้าเกิดสมมติว่าเราโดนจับเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ผิด เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรกับเขา มีอะไรมันจะต้องมีคนที่3อยู่ด้วยไม่ใช่มีแค่เรากับตำรวจ
ผมติดเสาร์อาทิตย์ครับเพราะผมมาประกันตัวไม่ได้ติดเสาร์อาทิตย์พอดี
ไม่รู้ว่ามันจะสามารถประกันตัวได้ไหมหรือยังไงมันก็อยู่ที่เขาอะว่าเขาจะ เล่นยังไงกับเราอย่างเงี้ย
เขาว่าติดวันหยุดอะไรนะครับ วันหยุดประกันตัวไม่ได้
เดี๋ยวนะผู้ถูกจับมีสิทธิ์จะให้การ หรือไม่ให้การก็ได้และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และผู้ถูกจับมีสิทธิ์จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ นี่แหละต้องแจ้ง
แต่ถามว่าการแจ้งสิทธิ์แบบที่ท่องมาเป็นโค้ดแบบนั้นเนี่ยมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่า คนทำงานชั้นแรงงานอ่ะปุ๊บผมแม่งแบกสีอ่ะผมแบกสีมา โดนจับเฉยเลยไม่รู้ว่ามีอะไรอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะสิ่งที่คุณพูดจะเป็นหลักฐานในชั้นศาล ผมแม่งก็ไม่เก็ตอยู่ดีการแจ้งมีประโยชน์แต่ผมเชื่อว่าการแจ้งแบบตามโค้ดในปัจจุบันไม่มีประโยชน์
ถ้าเขาถูกจับกุมเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับเมื่อไปถึงโรงพักแล้วสิทธิ์อย่างแรกนี่ก็เขาก็มีที่จะญาติเขามาเยี่ยมได้ เนาะตามเวลาวันเวลากำหนด และก็ สิทธิ์ที่จะพบทนายถ้าเขาเจ็บป่วยเขามีสิทธิ์ที่ได้รับการรักษาจากแพทย์
4. คุณจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้แต่ถ้าคุณให้การถือว่าเป็นหลักฐานในชั้นศาลต่อไป พบพนักงานสอบสวนครับ
ที่ถูกต้องคือตำรวจต้องแจ้งก่อนว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์เหล่านี้ แต่บางที ในความเป็นจริงตำรวจไม่ได้แจ้ง แต่ตำรวจไปไว้ตรงไหน ตำรวจไปไว้ตรงไหนตำรวจไปเขียนในสำนวนว่าได้แจ้งแล้วเท่านั้นทั้งที่ความจริงไม่ได้แจ้งและสุดท้ายเราก็เซ็นไปแล้วว่าตำรวจได้แจ้งสิทธิ์นั้นแล้ว พอขึ้นชั้นศาลเป็นไง เราจะไปอ้างบอกว่าตำรวจไม่เคยแจ้งสิทธิ์นี้ มันไม่มีหลักฐานยืนยันเพราะเราเซ็นรับทราบไปแล้วว่าตำรวจได้แจ้งสิทธิ์พวกนี้แล้วครับ
ใช่เวลาคุณถูกตำรวจจับนั้นน่ะ คุณมีสิทธิ์อยู่5ข้อ ที่สามารถที่จะกระทำได้ <laughs> รู้ไหมจีฮุน
จีฮุนไม่รู้เลยอะแล้วแดงบอกจีฮุนหน่อยได้ไหมอะ
จัดให้ข้อที่1ตำรวจต้องแสดงตัวด้วยเป็นตำรวจ ไม่ใช่ยาม
ขอเลยครับว่ามีบัตรไหมบัตรตำรวจอะถามเลยให้ชัดเจนอย่าได้กลัว
ไม่มีจุดประสงค์อะไรก็คือขับรถขึ้นทางด่วนมาแล้วที่นี่คือขับรถมันผิดทางผิดเส้นมันก็เลยมาลงตรงนี้ เป็นพระ
ไม่ใช่ชุดอะชุดเราจากที่ไหนมาครับ ชุดเราจากที่ไหนมา
ชุดให้คนขี่มอเตอร์ไซค์บินไปซื้อ
แล้วตอนนี้ยังเป็นพระอยู่ป่ะ
ถ้าถามว่าอย่างนี้เป็นพระไหมไม่เป็นแล้วครับ
สึกยัง
ไม่ใช่
แสดงว่ายังไม่สึก
ก่อนหน้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้สึกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ก็ยังเป็นพระอยู่
ใช่ใช่
ตำแหน่งเจ้าอาวาส
ใช่ครับใช่
ที่ไหน
วัดไหนครับ
ไม่มีจุดประสงค์อย่างอื่นใด ในการแต่งชุดนี้เพราะว่าคือเราขับรถมาเพื่อที่จะมาทำธุระคือขึ้นทางแล้วขึ้นทางผิด
จะไปไหน
ก็คือจุดประสงค์คือจะกลับวัด
2ต้องแจ้งข้อกล่าวหาทุกครั้งว่าเราผิดอะไรไม่ใช่จะเดินมาถึงก็จับไปโรงพักไปโรงพัก มันไม่ใช่
ได้ค่ะจีฮุนจะต่อสู้จีฮุนจะไม่อดทน
มีบัตรตำรวจยังไม่พอที่สองมีหมายค้นไหมมีหมายจับไหม
คุณเข้าบ้านคุณมีหมายค้นไหม
แต่อยู่ๆมาไม่มีหมายค้นด้วย
เข้ามานั่งคุยก่อนฉันขอหมายค้นด้วยอ่ะ
อ้าวหนีทำไมอะครับ
เดียวแม่เจออีกแล้ว
หนีทำไมอะครับ พี่มาเนี่ยอย่างพี่มาบ้านผมบ้านเดียวพี่มาเพื่ออะไรครับผมอยากรู้
อ้าว
ลูกฉันทำมาหากิน
ไม่เป็นไร
โอเค โอเควันพระมีทุกวันนะครับพี่ถ้างั้นน่ะแล้วพี่พูดอย่างเงี้ยโอ้โห
ผมมาตรวจเยี่ยวแล้วไม่เจอนะ
ไปไปไปขายของไปขายของไม่ใช่เรื่องไปเลยนี่ทำไมที่อื่นตำรวจไปเองทำไมไม่เอาเข้าไปไปเลยไปเลย
ข้อที่3นะต้องมีหมายจับว่าจับเรื่องอะไรไม่ใช่อยู่เฉยๆก็มาถึงไปโรงพักกับผม ไม่ใช่
จึงเป็นสิ่งที่ควรถามอย่างยิ่งใช่ตำรวจหรือไม่โชว์บัตรหน่อยหมายค้นหมายจับมีไหมถ้าไม่มีปฏิเสธเลยครับและการปฏิเสธไม่ผิดกฎหมายด้วยไม่ผิดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะตำรวจยังไม่ได้ทำตามหน้าที่ต้องทำในเบื้องต้นเลยครับ
เราขอให้ตำรวจร้องเพลงตำรวจให้เราฟังด้วยเลยได้ไหมฮะ
<laughs> อันนั้นอาจจะไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียนว่าให้ร้องเพลงตำรวจนะครับเกียรติตำรวจของไทยนะครับเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงอะไรนะครับใช่ไหมครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะปลอมจริงๆเขาคงไปฝึกร้องนะครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยการมั่นคงต่างดำรง พิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เก่าประจันเราร้ายเพื่อประชา ไม่ยอมเป็นมิตรผู้ผิดกฎหมายปราบโจรผู้ร้ายฆ่าตายด้วยมาเนื้อของเราเราเชือดพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย ชาติชายเราไว้รายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส ไม่ได้ <laughs> คอร์ดไม่ได้เดี๋ยวอายเขาเอาละพอละ
ข้อ4เราสามารถติดต่อทนายความได้ ให้มาฟังการสอบสวน
ก็คือต้องให้คำแนะนำในฐานะทนายความนะ ถ้าถูกจับหรือถูกดำเนินคดีถ้าไม่มั่นใจและยังไม่มีทนายความ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การก็ได้ ให้ลงชื่ออะไรถ้าไม่มั่นใจและยังไม่มีทนายความอย่าลงชื่อไปเพราะหลักฐานทั้งหมดจะใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลหรือชั้นพิจารณาคดีได้
คนไทยบางทีถูกสอนให้กลัวผู้มีอำนาจถูกสอนให้กลัวผู้มีเครื่องแบบแต่ความจริงเราคือคนเหมือนกัน ไม่ต้องไปจำหรอกคำกฎหมาย เรามีสิทธิ์จะง่ายๆเลย ใครบังคับให้คุณพูดได้ไหมบังคับไม่ได้จะบังคับให้คุณเงียบได้ไหมก็ไม่ได้แต่ถ้าคุณพูดอะไรไปแล้วก่อนพูดเราเป็นอะไรครับเราเป็นนายของคำพูดแต่หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา นี่คือภาษาบ้านๆเพราะฉะนั้นถ้าไปในกฎหมายก็เหมือนกันถ้าคุณพูดไปแล้วคำพูดของคุณเขาก็ไปใช้ในชั้นศาลเพราะคำพูดก็เป็นนายคุณแล้วคุณพูดไปเองนี่เมื่อสักครู่นี้ถูกไหมครับ
เขาเลยให้แจ้งสิทธิ์ไงว่าคุณสามารถที่จะพบคนที่คุณไว้วางใจได้หรือทนายความหรือผู้ที่เป็นทนายความได้ จงใช้สิทธินั้น
แต่ว่าหนูไม่มีตังค์อะนะแดง
ใช่ปัญหาสภาทนายความมีไว้ทำไมโทรเข้าไปเลยถาม Google ก็ได้
ทนายอาสามีอยู่ทั่วไป สภาวิชาชีพทนายความมีอยู่สามารถช่วยได้สภาทนายมีทนายความนั่งคอยช่วยเหลือปรึกษาคดีเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 20 คน สรุปง่ายๆอย่าอยู่ลำพัง กฎหมายก็มีอยู่แล้วและดีแล้ว แต่ประชาชนรู้สิทธินั้นไหม
ไม่รู้พี่ อันนี้จริงๆมันน่าจะพูดอย่างนั้นนะ
หลายๆอย่างมันมีมานาน มันเป็นประเพณีซึ่งประเพณีบางอย่างมันไม่ดีถูกไหม งั้นถ้าถามว่าทำไงต้องเปลี่ยนวิธีการสอนการอบรมตำรวจรุ่นใหม่ว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องทำเพราะกฎหมายบอกให้คุณทำ
ซึ่งเราอยู่ในประเทศที่กฎหมายศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าต้นไม้
อันนั้นผมไม่คอมเมนต์ดีกว่าครับนะเพราะผมก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกัน
ตอนแรกนะครับเราก็ต้อง ถ้าเจอ คนที่เราจะไปจับเขานะครับเราก็ต้องใช้คำพูดที่สุภาพนุ่มนวลก่อนนะครับตอนแรกๆเราก็ต้องใจเย็นอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อน ใส่เขานะครับ
ข้อกฎหมายอะนะบอกเลยว่าตำรวจเนี่ยหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ใช่มีแต่หน้าที่พิสูจน์ความผิด แต่มีหน้าที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
แล้วข้อที่ 5คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เรียกญาติมาก่อนเราสามารถติดต่อญาติได้
ติดต่อญาติ
มีญาติไหมเนี่ยจีหุ่นมีญาติเขาไหม
จีหุ่นเป็นดาวพระศุกร์จีหุ่นไม่มีญาติ
เจ้าช่วยฟังแล้วน้ำตาจะร่วงอย่ายอมแพ้ สู้ต่อไป
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
ป้าเคยถูกตำรวจจับไหมครับ
เคย
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม เรื่องอะไรครับ
เรื่องเล่นไพ่
แล้วตอนโดนจับเนี่ย พูดกับตำรวจยังไงครับ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
อยากให้ตำรวจไทยมีความยุติธรรมมีเป็นคนดี
ผู้เอาเปรียบสันติราชครับ
นึกถึงปิง
เชื้อพวกเชื้อไวรัส
รถเมล์ตีนผีครับ
โรคงูสวัสด์
รอยสักครับ
มะเร็ง
สักแต่ว่าเป็นตำรวจครับ
ไส้ติ่งค่ะ
กลากเกลื่อน
แมลงวัน แมลงสาบ
เหมือนเขาเป็น มาเฟียถูกกฎหมายครับ
ถั่วงอกค่ะ
เฉียบ
จะเป็นไส้เลื่อนครับ
ยุงลาย
แต่อยู่ที่ว่าเราให้ความยุติธรรมไงเขาต้องการให้ตำรวจให้ความยุติธรรมกับเขาอะไรเงี้ยให้ความเป็นธรรมเป็นยุติธรรมอะไรเงี้ย ฟังแล้วฟังเสียงประชาชนเงี้ยเดี๋ยวนี้ประชาชนเป็นใหญ่นะตำรวจเราอะประชาชนต้องเป็นใหญ่เนี้ยตำรวจเรา จะมีอำนาจเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะ
ผมเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใครผิดผมจับทั้งนั้น แต่ก่อนที่ผมจะทำอะไรลงไป ผมจะต้องให้ความยุติธรรม ต่อผู้ที่อาจจะถูกใส่ร้ายก็ได้
อยากเป็นตำรวจ เพราะว่าเห็นตำรวจ จราจรเห็นแล้วก็คือศรัทธาในตัวตำรวจตำรวจเท่พกปืนด้วย
เล็ง
ความคิดของเด็กๆเนาะเห็นตำรวจแล้วคือมันมีปืนอะ ดูแล้วมันเข้มแข็งจับผู้ร้ายถือปืน
โดยส่วนตัวนะผมชอบความยุติธรรมเนาะทำอะไรอยากได้ความยุติธรรม ฉะนั้นก็อยากมาเป็นตำรวจก็จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้นิสัยผมคือเห็นใครมีอะไรก็อยากช่วยนะครับเนาะหยุด
ชอบพวกแบบตำรวจทหารเนี่ย คือตำรวจเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ว่าเราดูในหนังเนี่ยเราเห็นตำรวจเป็นพระเอกอะไรเงี้ย ในหนังสมัยก่อนๆเนาะจะออกมาเป็นพระเอกสมัยรุ่นของผมก็รุ่นนู้นน่ะรุ่นสรพงษ์ชาตรีรุ่นสมบัติเมธานีรุ่นนั้นน่ะเราจะเห็นว่าตำรวจจะมาช่วงหลังๆจะมาจับผู้ร้ายอะไรเงี้ยเราก็ใฝ่ฝันตำรวจดีนะตำรวจที่ตำรวจเนี่ยปราบปรามผู้ร้าย พิทักษ์รับใช้ประชาชนอะไรเงี้ยเราว่าดีนะอย่างเงี้ย เป็นอาชีพที่แบบว่ามันก็มีเกียรติเนาะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะที่ลูกผู้ชายอ่ะใฝ่ฝันอยากจะเป็นอ่ะถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นนายร้อยตำรวจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเราก็มีความสุข <laughs> ข้าวจับพื้น <laughs> ผมว่า จับข้าวนี่เยอะเนี่ย วันเลย จับได้นานเนี่ยจับตลอดเวลาหลายชั่วโมงเลยปืนเนี่ยผมจับแป๊บเดียว ตอนที่ว่าเอามาทำงานปฏิบัติหน้าที่ก็หยิบใส่ไปในซองแล้วตอนออกเวรก็หยิบออกจากซองเฉยๆไม่เคยเลยผมไม่เคยยิงใครเลย
หยุดนะอย่าขยับ
เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่าน เคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่
ไปไหนกันจ๊ะ
ต่อไปนี้คือวิธีการเอาตัวรอดจากการถูกจับกุม ไทยสไตล์ ข้อที่หนึ่งช่วยค่าน้ำ
หมายความว่ายังไง
อ้าวคุณตำรวจเวลาปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานคออาจจะแห้งเราก็ต้องช่วยเหลือค่าน้ำ
แล้วเวลาเราช่วยเหลือเราต้องทำยังไงอะคะ
พับเล็กๆเนียนๆค่อยๆสอดเข้าไปที่มือน้อยๆที่ยื่นเข้ามาตามหน้าต่างรถ
ถ้าคุณตำรวจเขาบอกว่าเขาอยากได้ค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเทอมลูกค่ารถที่เขาต้องผ่อนไหนจะค่าบ้านเช่าทุกวันน้าแดงจะทำยังไง
ค่าไฟ ตำรวจไทยภาระเยอะขนาดนี้เชียวเลยไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อเตารีดให้เขาไปเลยข้อที่สอง ต้องทำชีวิตให้รันทด โดยการใช้แววตา เปรียบเสมือน หมาน้อยรอความรักจากเจ้าของสวัสดีครับคุณตำรวจ
ครับสวัสดีครับขอดูใบอนุญาตพี่ครับ
คือแล้วก็น้ำเสียงที่สั่นเครือ แบบชีวิต ที่ไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า
ผมบอกตรงนะครับ ผมไม่มีเงินเลยครับคุณตำรวจ
มันไม่ใช่ผมไม่ได้ดูเงินผมขอดูใบอนุญาตขับขี่
คือ ผมไม่มีใบขับขี่ครับ
ไม่ใช่ผมขอดูไม่คุณไม่ขี่คุณขับรถไปได้ไง
ผมมีความสามารถแต่ผมไม่มีเงินครับคุณตำรวจ บ้านผมไม่มีเงินจริงๆครับ
ผมไม่เกี่ยวเลยไหมไม่มีเงินผมดูใบขับขี่
ผมยืมเขามาขี่คุณตำรวจ
ฮะ
เชื่อผมสักครั้งนะครับ
ไม่
แม่ผมก็ป่วยอยู่คุณตำรวจคือผม แม่ป่วยพ่อชรา โอ้ย
อีกค่ะ รันทดอีกค่ะ น้าแดงอีกค่ะ
พอแล้วชีวิตนะมันไม่เหลืออะไรแล้ว ข้อที่3อวดอ้างบารมีเข้าไว้ตระกูลเรายิ่งใหญ่ นามสกุลยาวขอด้วยอนุญาต
ครับ
ผมถามหน่อยรู้ไหมผมลูกใคร
ไม่ทราบว่าคุณเป็นลูกของใคร
ถ้าอย่างหนูเป็นหลานยี่หวินหนูอ้างได้ไหมคะ
หลานยี่หวินโดนจับตั้งแต่ประโยคแรกแล้ว โนเนมนี้เขาไม่เอา
ผมลูกใคร
ผมไม่รู้จัก
ผมลูกใคร
ไม่ได้มันจะต้องเป็นตระกูลที่โด่งดัง มีหน้ามีตาในสังคมสังคัง
บอกมาถ้าลูกใครนะบอกมาชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้แต่คุณต้องบอกผมว่าผมลูกใครโอ้โหลูกตาสีหลานยายสาไม่ได้ตำรวจไทยไม่ยอมรับลูกใครวะเนี่ย จำพ่อตัวเองไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จะไปไหนอ่ะ
ไปหาพ่อไง พ่อเราเป็นใครอะ
แล้วหนูจะรู้ไหมคะสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะทุกคนอวดอ้าง
จีคุณ
วันนี้ลูกใครนั่นลูกใครใช่สิหนูเป็นหลานยายวินจีคุณเป็นหลานยายวินจีคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ใจ โอ้โหจีคุณใจเย็นๆ
ไม่อย่าห้าม
จีคุณ จีคุณ
อย่าห้ามจีคุณ
จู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  เดี๋ยวสโลแกนนั่นคือ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่อะไรเงี้ยใช่ไหมกรุณาปราณีต่อประชาชนอะไรเงี้ยอดทนต่อความเจ็บใจ แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อประชาชนดำรงตนในความยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตครับผม
พี่ตำรวจมาแล้วตำรวจเร็วหนีเถอะ
ไปแล้วเว้ย
ยอมมอบตัวซะ ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
ข้อที่4โทรหาลุงยุทธ
ยุทธนั้นเขาเลิกจัดรายการไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ใช่ยุทธนั้นลุงยุทธน่ะไม่รู้จักเหรอเปิดเฟซบุ๊กก็เจอแล้วเย็นๆก็เจอเขาออกรายการคุยนู่นคุยนี่โทรหาแกเลย ทำไมทุกที่เคยรับตลอดนะแสดงว่าช่วงนี้ลุงคงงานยุ่งมากคงจะเดินหน้า แบบไม่หยุดหย่อน ประยุทธ์ เฮ้ย ว่าไงประยุทธ์ นั่นแหละ ลิงรุ่นปีนี้มาไหม เฮ้ยอยากเจอตัวว่ะช่วงนี้ฮอตนี่ฮอตนี่ อาจารย์ยิ่งลักษณ์อ่ะเขาบ่นหามึงอยู่ มานั่งคุยกับแกหน่อยดิแกอยากคุยกับมึงอ่ะ
เอาลุงมาร์กด้วยไหม
ฮะ ลุงมาร์กเหรอเอามานั่งโต๊ะข้างก็ได้
ได้
โอเค
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมหมดแล้ว
น้ำท่าก็แห้งขอดคอ เมื่อยามพี่มอง ตา ต้อง แยกแตกแล้ว ต้นหญ้าสดเขียว ก็พันแห้งเหี่ยวพื้นนา หน้าแล้ง เหมือนดวงใจแห้งแยกแตกเป็นแผล ย่างเข้าเดือนห้า แก้วตาคู่รักเปลี่ยนใจ รู้ไหมว่าใครเฝ้าควรหวนให้จิตใจควรแปร
ท่านผู้ชมที่เคารพภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงแก่ท่านผู้ชมและเป็นอุทาหรณ์แด่อนุชนรุ่นหลังและหากชื่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ไปตรงกับท่านผู้ใดผู้หนึ่งโปรดถือเป็นเรื่องบังเอิญขอได้รับความขอบคุณจาก
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวที่ว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว